สวัสดีค่ะ บอกเลยนะคะว่าแพรเนี่ยเป็นคนสายคลั่งมะเขือเทศมากๆเลย วันนี้นะคะมารายการ The Big Kitchen ทั้งที แพรอยากจะท้าเชฟเอียนกับพี่แซ็กนะคะ ช่วยทำ ซุปมะเขือเทศที่แพรเคยกินที่ญี่ปุ่นเนี่ยแล้วตามหาในไทยเนี่ยไม่ได้เลย คือมันเป็นแบบราเมงซุปมะเขือเทศ วันนี้อยากจะให้เชฟเอียนเนี่ยรังสรรค์แต่ว่าไม่เอาเส้นนะคะ ขอเป็นข้าวเน้นๆกับซุปมะเขือเทศ แล้วก็บวกกับเนื้อละกันค่ะ เพราะส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบกินเนื้อมากๆ ยังไงรบกวนเชฟเอียนด้วยนะคะ ถ้าทำไม่ตามโจทย์เนี่ยขอกลับบ้านเลยนะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Workpoint ช่อง 23 ร่วมกับ บริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Big
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
สวัสดีครับพี่แซ็ก
สวัสดีครับเชฟเอียน
ไม่ได้เจอพี่อาทิตย์หนึ่งคิดถึงมากคิดถึงคุณผู้ชมด้วย
ผมก็คิดถึงเชฟอ๋อคิดถึงอาหารสุดอร่อย คิดถึงเมนูที่เชฟรังสรรค์
อืม ครับ
โอ้โห ที่สำคัญไม่ยาก
ครับ
ผู้ชมทำตามได้เลยแม้กระทั่งเที่ยงนี้
ใช่ครับ
นี่คือความสนุกและความอร่อยที่มีอยู่ในครัว The Big Kitchen นะครับ
อืม
เราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับ
ว่าแต่ว่าวันนี้พี่แซ็กพาใครมา
วันนี้เอาใจเชฟ
โอ้ผมนี่แบบว่าตื่นเต้นตลอด ที่พี่แซ็กจะพาดารารับเชิญมา
ผมต้องพาคนที่เชฟตื่นเต้นแน่นอนเพราะว่า
อืม
นอกจากจะต้องลุ้นว่าเขาคือใครแล้ว
อืม
ยังต้องลุ้นว่าเขาจะให้เชฟทำอะไรอีก
โอ้โห
ซึ่งวันนี้แน่นอนเป็นสาวสวยเป็นนักแสดงสาวเจ้าบทบาทผมชื่นชอบผลงานของเธอมากเป็นแฟนติดตามอยู่ด้วยแต่ที่สำคัญเธอเป็นหวานใจของพ่อหนุ่มเชนทวสันต์
อื ม อืม นะ โอ้โห บอกมาเยอะขนาดนี้แล้วผมคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะรู้แล้วล่ะ
<laughs> นั่นน่ะสิไปดูครับ Story เรื่องราวสาวคลั่งมะเขือเทศ
อืม
จริงค่ะคาดหวังมากค่ะเชฟทำไม่ได้เหมือนที่แพรอยากเนี่ยกลับบ้านเลยนะคะ
อืม
โอเคครับ
เดี๋ยววันนี้ฝึกกับเชฟเอียนแล้วเดี๋ยวแพรต้องกลับไป
อื้อหือ
ทำเสิร์ฟคุณสามีนิดนึง
โชคดีมากคุณสามี
อืม
อืมแพรโอ้โห
อ่าสวยน่ารักนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ทั้งครอบครัวมาร่วมงานกับ360องศาของผมหมดแล้วเนี่ย <laughs> น่ารักทั้งคู่เลยทั้งหนุ่มเชนแล้วก็น้องแพรด้วย
<laughs> ครับ ใช่ครับ
ที่สำคัญเมนูของแพรวันนี้สาวๆที่ชอบผิวพรรณดีต้องดูอยากได้แบบนั้นนะ
ครับมีอะไรบ้าง อืมอืม
ส่วนตอนนี้ครับเราจะไปดูว่าแขกรับเชิญของเราน้องแพรจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรบอกแล้วว่าสาวๆที่อยากได้ผิวพรรณที่สวยต้องดูเรื่องราวของน้องแพรไปดูครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ บอกเลยนะคะว่าแพรเนี่ยเป็นคนสายคลั่งมะเขือเทศมากๆเลย วันนี้นะคะมารายการ The Big Kitchen ทั้งที แพรอยากจะท้าเชฟเอียนกับพี่แซ็กนะคะ ช่วยทำ ซุปมะเขือเทศที่แพรเคยกินที่ญี่ปุ่นเนี่ยแล้วตามหาในไทยเนี่ยไม่ได้เลย คือมันเป็นแบบราเมงซุปมะเขือเทศ วันนี้อยากจะให้เชฟเอียนเนี่ยรังสรรค์แต่ว่าไม่เอาเส้นนะคะ ขอเป็นข้าวเน้นๆกับซุปมะเขือเทศ แล้วก็บวกกับเนื้อละกันค่ะ เพราะส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบกินเนื้อมากๆ ยังไงรบกวนเชฟเอียนด้วยนะคะ ถ้าทำไม่ตามโจทย์เนี่ยขอกลับบ้านเลยนะคะ
โอ้โหเชฟน้องแพรมาทั้งสวยทั้งน่ารักอย่างนี้เชฟต้องทำเมนูพิชิตฝันเธอให้ได้นะไม่อยากให้เธอกลับบ้าน
อื ม ครับ <laughs> แน่นอนครับไม่ให้กลับครับ
นะ ไม่ให้กลับนะงั้นไปพบกับเธอเลยครับน้องแพรพรลำพาครับอ๋อเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่แซคสวัสดีค่ะเชฟเอียน
สวัสดีครับแพร เชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวยน่ารักเห็นไหม
อ่า
ผมเป็นแฟนคลับดูละครเธอเยอะหลายเรื่อง
ได้ขอบคุณค่ะ
อืม
เชฟเคยดูป่ะเนี่ย
<laughs> เคยครับ
<laughs> ดูท่าทางเหมือนเชฟไม่มั่นใจไงก็ไม่รู้ แล้วดูเชฟของผมไหม
อืม
ดูตลอดค่ะ ดูตลอดจริงๆ
คาดหวังแค่ไหน
คาดหวังมากค่ะ แต่ว่าถ้าเชฟทำไม่ได้เหมือนที่แพรอยากเนี่ย กลับบ้านเลยนะคะ
ไม่ให้กลับครับ <laughs> ต้องทำให้ได้โอ้
<laughs> ดูจากสีเสื้อต้องรู้นะคะ
เชฟ
ย
ว่าคลั่งมาก
ประกาศแล้วว่าไม่ให้กลับงั้นเชฟต้อง
อ่า
อ๋อต้องทำให้
ทำให้ได้
ครับผม
ได้
กับ story เรื่องราวสาวคลั่งมะเขือเทศ
อืม
จริงค่ะ
อืม
ยังไงแพร
คือตอนนี้ทุกคนที่มาบ้านแพรจะต้องซื้อมะเขือเทศมาฝาก
อ๋อ
เพราะว่าเปิดตู้เย็นเนี่ยจะเจอแต่มะเขือเทศพันธุ์นั้นพันธุ์นี้
อ่า
โอ้
ตลอดอะไรเงี้ย
ว้า
ใช่แล้วพอเรากินไม่ทันเนี่ยบางทีก็มันก็เหี่ยวเราก็จะหาเมนูต่างๆมาทำอะไรเงี้ยแต่ว่า
ว ครับ
อ๋อ
อืม
วันเนี้ยก็เลยแบบจริงๆอยากทำแบบซุปอันนึงที่เราเคยไปกินที่ญี่ปุ่นค่ะ
ครับ
อ่า
แต่เราก็แกะสูตรยังไงคือมันก็ไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยแบบอ่ะมา
อื ม
The Big Kitchen ทั้งทีต้องให้เชฟเอียนลงมือซะหน่อยค่ะ
โอ้โห
ก็คืออยากจะได้เป็นเมนูมะเขือเทศ
ใช่ค่ะ
แล้วมันยังไงครับเชฟจะไปยังไงได้บ้างครับ
ก็ ที่ได้ฟังมานะครับผมก็คิดว่าน่าจะมีอะไรคล้ายๆแต่ว่าแพรก็บอกว่าเคยกินมาแล้วใช่ไหมครับแล้วมันเป็นแบบราเมงใช่ไหมครับแต่วันนี้แบบอยากจะเอาเป็นแบบข้าวหน่อยนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือ เบื่อเส้นแล้วอะค่ะอยาก
เบื่อเส้นครับ
ลองเปลี่ยนเป็นข้าวบ้าง
คนนี้เป็นคนไม่กินเส้นครับ
<laughs> ไม่ถูกกับใคร
<laughs> แค่เบื่อแค่เบื่อ
เป็นคนไม่ถูกกับใครเลย
<laughs> ไม่รู้ แล้วต้องพิเศษกว่านั้นคือต้องใส่เนื้อด้วยค่ะชอบกินเนื้อ
โอ้โหมีเนื้ออีกนะครับ
<laughs> ไม่รู้มันจะเข้ากันหรือเปล่าแต่ว่าอยาก
เดี๋ยวมันจะไปยังไงครับเชฟ
ผมว่าน่าจะทำให้เข้าด้วยกันให้ได้ครับ
อืม
ก็จะทำเป็นจานที่ชื่อว่าข้าวด้งมะเขือเทศครับ
อื
ข้าวด้งมะเขือเทศ
ม
และที่สำคัญนะครับผมได้เตรียมเนื้อวากิวไว้ให้ นี
ว้าว
่
เมนูที่จะทำนี้ก็จะเป็นเมนูจานใหม่
ครับ
ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ใช่ครับ
อ้ายตื่นเต้นเลย <laughs>
ว้าว อย่างนี้ก็เป็นมุมมองที่แปลกใหม่ได้นะเพราะว่าสาวๆจะชอบกินมะเขือเทศเพื่อผิว
ครับ
ใช่
พรรณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
แต่อันนี้มาทำเป็นอาหารเมนูจานใหม่จานเดียวในโลกด้วย story ของน้องแพร
อร่อยเยอะ อืม
น่าสนใจอย่างยิ่ง
ครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาตามกันนะครับในเบรกต่อไปว่าเมนูข้าวด้งมะเขือเทศจะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
โอ้โห คนคลั่งมะเขือเทศมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ถึงขนาดจัดเต็มตู้เย็นไปเลย ถ้าไม่คลั่งไคล้จริง คงไม่ทำถึงขนาดนี้ แล้วเชฟเอียนกับพี่แซ็กล่ะ จะตอบโจทย์พิชิตฝันสาวแพร ผู้คลั่งมะเขือเทศได้สุดปังอลังการหรือเปล่า น่าลุ้นจริงๆ ฉะนั้นคนชอบมะเขือเทศแบบสาวแพร เตรียมเกาะหน้าจอรอดูข้าวด้งมะเขือเทศได้เลย
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง ซีฟู้ด from Norway แหล่งที่มามีความสำคัญ น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
และตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่จะไปติดตามข้าวด้งมะเขือเทศ เมนูพิชิตฝันของแพรพรรัมภาที่ชอบมะเขือเทศเป็นชีวิตจิตใจ จนเรียกว่าคลั่งสุดๆเลยก็ว่าได้ เพราะรับรองว่าข้าวด้งหรือข้าวดงบุริ หรือข้าวหน้าท็อปปิ้งสไตล์ญี่ปุ่น เชฟเอียนจะดีไซน์ขึ้นมาใหม่ให้มีจานเดียวในโลกที่ไม่เคยมีใครทำหน้าท็อปปิ้งนี้มาก่อนแน่ และนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดของเมนูนี้ คุณผู้ชมท่านใดดูไม่ทัน หลังจบรายการก็ไปติดตามกันได้ที่ Facebook ของรายการนะครับ ส่วนตอนนี้ไปติดตามขั้นตอนต่างๆของเมนูนี้กันเลยครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มกันอย่างแรกก็คือเราจะทำ2อย่างอยากให้พี่แซ็กนะครับตำรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับแล้วผมกับ
ครับ ครับ
แพรจะหั่นช่วยหั่นกันหั่นมะเขือเทศนะครับ
อ่า ทำไมผมทำคนเดียวอะครับเชฟ
โอเค ก็
งานหนัก
ทำไมเชฟต้องดึงน้องแพรไปทำร่วมด้วยครับเชฟ
ไม่งั้นเด้อ
เพราะแพ้ข้างมะเขือเทศไงคะก็ต้องคู่กับมะเขือเทศ
อ๋อ โอ้ ดูดิผมเลยไม่มีพวกเลยแม้กระทั่งยังโดนไม่มีใครช่วยเลยอะ
ไม่มีครับไม่มี
ต้องหั่นไหมครับเชฟ
ได้ค่ะ
ไม่ต้องหั่นเลยครับ
หรือว่าใส่เลยนะครับ
จะได้นานๆหน่อยครับพี่แซ็กครับนาน
เชฟนี่ไม่เท่าไหร่เลยนะ
ๆโอเค
ผมเริ่มเลยนะครับ
ครับ
มา แพรก็ดูนะครับถ้าจะตำให้ดีต้องค่อยๆอย่างนี้นะครับ
ไม่ต้องครับอันนั้นไม่ต้องดูครับผม
เอาไม่ต้องเหรอครับอ๋อไม่จำเป็นใช่ไหมครับ
ไม่ครับเดี๋ยว ไม่จะ
เหมือนนี่แบบสองฝั่งซ้ายขวานะคะตอนนี้สองทีม เชฟคะ
ครับผม
แพรขอเน้นมะเขือเทศเยอะๆนะคะ
โอ้ได้เลยได้เลยครับ
เชฟให้กี่ลูกครับ
ก็โอ้ยให้หมดเลยครับ
เอากลับบ้านด้วยเลย
เชฟเปลี่ยนไปอ่ะตอนเข้ารายการก่อนเข้ารายการบอกจะให้กินแค่3ลูกนะ
เดี๋ยว ทีมงานเดี๋ยวเอาเหล้าผักชีกระเทียมพริกไทยมาอีกครับ
ไม่เป็นไรครับเชฟผมทำตามที่สั่งครับ เชฟ
เป็นไงบ้างครับพี่แจ๊ค
เรียบร้อยครับเชฟ
นะ
เอ
ทางนี้ก็ได้ปริมาณที่พอแล้วเหรอครับเชฟ
พอครับผม
จริงๆใส่เยอะเท่าไหร่แพรยิ่งชอบเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
<laughs> นี่ค่ะ
ขอบคุณครับอันนี้เราก็ได้มะเขือเทศแล้วนะครับอันนี้ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะหมักนะครับ
อ่า
รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เนื้อได้เลย
ครับ ครับ
อืม
หลังจากนั้นนะครับขอซีอิ๊วขาวครับ
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ
ใช่ครับ
อืม
ซอสหอยนางรมครับ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ
ถ้าเราหมักเนื้อแบบนี้ก็ประมาณ15นาทีเราก็ได้แล้วเพราะว่ารสชาติกระเทียมรากผักชีเนี่ยแล้วก็พริกไทยเนี่ยมีกลิ่นค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะหมักทิ้งไว้ได้ถ้าข้ามคืนมันก็จะแบบเข้าเนื้อเยอะกว่า
อืม ครับ อืม
นี่
นี้ครับ
อืม
อืม
โอเคตอนนี้ได้เรียบร้อยนะครับขอแ
ร้อยค่ะ
ครับ
ป้งทอดกรอบครับ
แป้งทอดกรอบตาฉลากทองนะครับ
ใส่น้ำมัน
อืม
นะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำมันเล็กน้อยนะครับ โอเคนี่เราก็จะพักไว้ก่อน
ครับ
นะครับจะมารวนหมูกันขั้นตอนต่อไป ขอน้ำดื่มครับ
น้ำดื่มตราสถานีรักโลกครับ
นี่อาจจะให้ แพรช่วยเชฟหน่อยได้ไหมครับให้แพรช่วยผัด
ค่ะ น้ำยังไม่ได้ใส่นะคะ
ครับเดี๋ยวผัดก่อนแป๊บหนึ่งขอซีอิ๊วขาวสุดหนึ่งครับพี่แซค
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองไหนวะ
อืม
เติมน้ำเล็กน้อยนะครับโอเคครับ
เดี๋ยววันนี้ฝึกกับเชฟเอียนแล้วเดี๋ยวแพรต้องกลับไปทำเสิร์ฟคุณสามีนิดนึง
โชคดีมากคุณสา
อืม
<laughs> บังคับคุณ
มี
นะ
สามีกินมะเขือเทศให้ได้ค่ะ
กินไหมกินไหมเชนกินไหม
เขาไม่กินแต่ถ้าบังคับแบบขู่ๆงอนๆน่ะก็แบบขอได้ไหมคำนึงอะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็ยอมค่ะ
เราพักไว้ใน ชามส้มนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาลวน มะเขือเทศกันต่อครับ
ได้ค่ะ
อืม
แล้วก็ขอน้ำมัน1ช้อนโต๊ะครับ
ฉัน
วันนี้เราก็จะมา รวนมะเขือเทศกัน
ว้าว
อืม
มาแล้วของโปรด
เกลือเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียม1เม็ด นะครับเล็กน้อยผมใช้นิดเดียวพอครับผม
อืม
ก็ไม่ต้องการที่จะกินแรง
อืม
นะครับตามด้วยมะเขือเทศที่สับ
ค่ะ บอกเลยว่าต้องเป็นเมนูประจำของแพรแน่นอนนะถ้าแพรทำเป็นน่ะ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเตรียมก่อนนะครับก็คือไข่
สุก
นะฮะ
อันนี้อยู่ในขั้นตอนของอะไรครับที่กำลังเตรียม
เราก็จะมาเหมือนกับคล้ายๆทำสแกมเบอร์เล่ต่อครับพี่แซค พี่แซคเห็นไหมครับว่ามะเขือเทศที่หั่นไว้เขาจะเล็กก่อน
อืมครับ
นะครับเพราะว่าเขาเป็นชิ้นจริงๆเราก็หั่นแบบว่าเล็กกว่ามะเขือเทศเชอรี่หน่อยหนึ่งเพราะว่าเราหั่นแค่ครึ่งลูกใช่ไหมครับแต่คนนั้นน่ะ
อ่า
ก็
มะเขือเทศเป็นชิ้นๆเนี่ยโอเคได้แล้วครับ
อืม
พี่แซคครับจะขอน้ำดื่มหน่อยครับ
ครับ
ไข่คน
พี่แซคพอจะนึกหน้าตาออกไหมคะตอนนี้
ตัวนี้เรา
ยังไม่ออกเลยครับ
แพรก็ยังนึกไม่ออกเลยค่ะว่าแบบอันนี้อันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีเนื้ออีกข้าวอีก
นั่น นั่นนะคนอยากกินยังนึกไม่ออกและคุณผู้ชมล่ะนึกออกหรือยัง
ใช่ ค่ะ ตามลุ้นกันนะคะ
แซคก็ขอซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งครับ
ซีอิ๊วขาวส่วนหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ
ครับผม ครับขอซอสหอยนางรมด้วยครับประมาณ1ช้อนชาครับผม โอเคต่อด้วยสแกมเบอร์เล่นะครับ คนนี้ปิดไฟเลย โอเคตอนนี้เราได้3อย่างแล้วมา
ครับ
ค่ะ
ดูส่วนขั้นตอนของเนื้อครับ
อ่า
นี่ก็อยากจะให้ แพรช่วยเชฟเอาแป้งคลุกแป้งใช่ครับผมจะใช้ตัว
ค่ะ
อืม
คีบนี้ช่วยนะครับ ผมก็จะเติมน้ำมันนะครับในกระทะเพื่อนำมาจีเนื้อของเรา
บางๆเหรอคะเชฟ
เอามือจับได้เลยแล้วก็ช่วยหน่อยนึง
ได้ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะเขย่า นะครับเอาพวก
อืม
excess หรือว่า เศษแป้งที่ติดอยู่ นี่เราจะคลุกแบบ medium rare นะครับเราก็จะใช้ไฟค่อนข้างที่จะร้อนปานกลาง
อืม
ส่วนตัวที่เคลือบเนี่ยเขาก็จะมีรสชาตินะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลย กระทะร้อนนะครับ เวลาลงเนื้อนะครับเราก็ลงออกไปด้านนอกนะครับจะได้น้ำมันจะได้ไม่กระเด็นเข้าตัวเรา
เรียกว่าตอนนี้เราจะปล่อยให้กระทะและความร้อนจากเตาช่วยกันทำหน้าที่ให้เนื้อวากิวค่อยๆสุกแบบอร่อยสำหรับส่วนต่างๆที่ทำไปก่อนหน้านี้ทั้งหมูสับรวนมะเขือเทศรวนและไข่ scrambled egg หรือไข่คนก็ทำแยกจานเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังงงอยู่ว่าเชฟเอียนจะนำไปทำในขั้นตอนต่อไปอย่างไรเพื่อให้เป็นข้าวด้งที่แสนอร่อยและไม่เหมือนใครแค่คิดตามก็ยิ่งลุ้นไปกันใหญ่ว่าจะว้าวขนาดไหนแล้วใช่ไหมล่ะครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับมาชมกันต่อในเบรกที่ 3 ซึ่งเนื้อวากิวที่กำลังเซียอยู่ก็น่าจะสุกในระดับ medium rare แล้ว ส่วนตอนนี้เราจะไปดูขั้นตอนต่อไปของข้าวด้งมะเขือเทศว่าเชฟเอียนจะรังสรรค์ออกมาให้อลังการระดับไหน แล้วสาวผู้คลั่งมะเขือเทศอย่างแพรพรรำภาจะออกอาการอย่างไรไปลุ้นกันต่อเลยครับ
โอเคหลังจากนี้เราก็กลับเนื้อจีอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อต้องการที่จะให้เนื้อสุก โอเคตอนนี้เราจะจับออกมาพักเอาไว้นะครับ จริงๆเนื้อด้านในนี่ยังเป็นมีเดียมแรอยู่ ครับตอนนี้เราก็กลับมา ส่วนที่เราเตรียมไว้ใส่เข้าไปในกระทะใหม่อีกทีนึงเพื่อต้องการที่จะให้เขาร้อนครับ
อ๋อ
อันนี้เราจะทำซอสซุปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอเค
ว้าว ว้าวแสดงว่ากำลังจะ
เฮ้ย ร้อนๆเลย
มาแล้วสำหรับเมนูของน้องแพร
ใช่ครับ อันที่สองผมก็จะใส่หมูลงไปนะครับ
อืม อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ได้กลิ่นเหมือนแพร
อืม
อ่า
มากเลย มันหอมมาก ยิ่งใครคลั่งมะเขือเทศอยู่แล้วนี่คือแบบเห็นแล้วละลายเลยอยากกินแล้วว่า
อ่า คนก็ชอบเนาะอ่า
ใช่
โอ้โหกรอบมากครับผม
อ่า
อื ม
แค่นี้ได้พักไว้นะครับมาตามด้วย เริ่มลงข้าว
ค่ะ
อ๋อ top ไปเลยนะครับ มะเขือเทศกับหมูสับ
สองเรามีไข่
อ่า
จะเห็นว่าไข่นี่ค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับเพราะว่าผมได้เติมน้ำลงไป
อ่า
อืม
อืม
ท้องร้องค่ะ
อื ม อืม
นี่เราก็มาดูส่วนที่เป็นเนื้อกัน
อ่า
มีเดียมแรนะคะเชฟ เราต้องมาลุ้นกันนะ
<laughs> มีเดียมแร
อ่า
คะ ว้าว โอ
อ๋อสีอย่างนี้
้ย
เห็นไหม
สุด
อ่
ครับ
มากเลย
า
เห็นไหมครับ
ข้างละ2 นาทีใช่ไหมคะเชฟ
ใช่
อ่า
ข้างละ 2 นาที
ครับผม
โอ้เนื้อชิ้นเบ้อเริ่มเลยอ่ะกินหมดแล้วแพร
โอ้ จุกๆเลยค่ะ
กินให้หมดนะมั้ง
เชฟเอียนขอกลับบ้านด้วย
อ่า อ่า สุดๆอ่า
อ่า top ด้วย ต้นหอมญี่ปุ่น
อ๋อ
ใช่ครับ
ดูเป็นญี่ปุ่นมากเลยอ่ะ
มันงานะครับก็แบบว่าให้มีคลุกเคล้าให้หอมนิดเล็กน้อยนะครับ ไข่ปลาแซลมอน
อ่า ไม่เรียวเซียว
ผมว่า
อันนี้พิเศษค่ะ
เหรอครับ
ไม่ใช่ ผมว่าจริงๆมันเยอะไปแล้วไม่ต้องใส่ดีกว่าครับ
ไม่ได้ค่ะเชฟ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
เชฟมาไง
ทุกอย่างโอ้โห โอ้โห
ว้าว
น่ากินมาก
แค่นี้ยังไม่พอครับ
ทุกคน
โอ้ นี่มันเมนูพิชิตฝันของแพรอื้อหือ
จริงค่ะ
นี่ต้นหอมของเราสุกหน่อยสะดุ้งหน่อยนึงครับผม
อ่า
อ่า
ว้าว
น้ำมันที่เราจี่เนื้อไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อน้ำมันจีเนื้ออ่า
อ๋อนี่เป็นเทคนิคอันที่เรารู้สึกแบบ หอมเลย
อ่า โอ
โอ้
โอ้ดูดารารับเชิญของเรา
้ยไฮโซมากเลยอ่ะ
เมนูของเราวันนี้ครับข้าวด้งมะเขือเทศครับ
อ่า ข้าวด้งมะเขือเทศเมนูพิชิตฝันของแพรพรลำพาครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้
และนี่ก็คือข้าวด้งที่ดีไซน์จาก story ของคนคลั่งมะเขือเทศอย่างแพรพรรัมภา เริ่มจากไข่ปลาแซลมอนที่กัดเข้าไปแล้วจะมีความเค็มละมุนจนระเบิดความอร่อยในปาก ส่วนเนื้อวากิวก็นำไปชุบแป้งทอดกรอบ แล้ว sear มาสุกแบบ medium rare ได้กลิ่นหอมของสามเกลอในตอนหมัก พร้อมซอสต่างๆ ตบท้ายด้วยมะเขือเทศผัดที่มีทั้งหมูสับรวน มะเขือเทศรวน และไข่ scrambled egg หรือไข่คน ให้รสชาติมะเขือเทศที่เข้มข้นกลมกล่อมอย่างสะใจ ซึ่งรสชาติของข้าวด้งมะเขือเทศในหม้อดินใบนี้จะสามารถพิชิตฝันแพรพรรัมภาได้ขนาดไหนไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
เมนูพิชิตฝันของแพรพรลำพาอยู่ตรงหน้าแล้วข้าวด้งมะเขือเทศ
ได้
ไหนอะมะเขือเทศอะแพร
อยู่ข้างล่างค่ะเชฟเขาซ่อนไว้ของ rare item ต้องแบบซ่อนไว้นะคะ
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้หิวแล้วขออนุญาตชิมได้ยังคะเชฟ
อ่าได้เลยเมนูของแพรครับ
ได้เลยครับ
โอเค
เชิญเลยครับ
ที่สุดแล้วค่ะ
อ่า
ขอไข่เพิ่มไข่เพิ่ม
ไข่ปลา
เออ
เดี๋ยวเราขออนุญาตหั่นเนื้อก่อนนะคะ
แพรตักเหมือนจะรู้ชะตากรรมว่าเชฟให้ชิมแค่นี้
นะครับ
ได้อันนี้ห่อกลับบ้านเนี่ยค่ะ
อ๋อ
อืม
จะไม่แบ่งคนอื่นเลยอันนี้ รุ้นนะคะว่าจะตรงโจทย์หรือเปล่า
อ่า นี
มะเขือ่เทศจุกๆ
ช่วงนี้ก็คือจริงๆแล้วไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่ผมรอคอยเลยครับพี่เพราะว่าเราได้กลืนน้ำลายตลอด
<laughs> เอ๊ะเราไม่ได้ชิมด้วยเออ
นี่นะคะมะเขือเทศ
อืม
อืม
คำแรกก่อนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะเชฟ
อ่า
ยังไม่รู้รส
เดี๋ยวเอาแบบยั่วๆคนดูแบบสุดๆเลยดีครับแหมเดี๋ยว
อืม
ถ้ายั่วจริงๆหนูขอขุดมะเขือเทศอีกนะคะ
ได้เลยเอาให้แบบว่ามื้อเที่ยงวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยต้องทำตามเมนูของแพรเลยแหละ
เชิญเลยครับ อื
ว้าว
ม
อ่า
พี่แซ็กผมเห็นพี่กลืนน้ำลายครับ
<laughs> ใช่เลยครับมันน่ากินมากเลยเมนูนี้ครับ
อร่อยมากเลยค่ะยิ่งแบบไปเจอเนื้อที่แบบเคลือบกับแป้งด้วยนี่คือแบบเข้ากันมากเลย
อืม
อื
มันกรอบ
มเป็นไงเป็นไงน้อง
อืม
ฟินมากเลยค่ะต้องบอกเชฟเอียนว่าอันนี้ขอห่อกลับไปเผื่อคุณสามีด้วยนะคะ
แพร อ่า อ่
ได้เล
แพ
า
ย
ลว่าเชนกินได้แน่นอนค่ะ
อ่
อืม
ปกติเขาไม่ชอบใช่ไหมคะแต่วันนี้เชฟแบบปรุงให้แบบเข้ากับเนื้อแล้วแบบ
า
อื
ข้าวด้งมากคือแบบ
ม
อ่า
รับประกันว่าคุณสามีต้องชอบแน่
อ่าไล่ไปทีละอย่างไล่ไปทีละอย่างเป็นยังไงบ้าง
อืม
คือสำหรับตัวมะเขือเทศเมื่อกี้ลองชิมแยกแล้วนะคะก็คือมันจะมีรสชาติของมันอยู่แล้วแหละแต่ว่าเชฟปรุงไปแล้วก็ความสุกอะไรเงี้ยคือมันแบบละมุนมีกรอบด้วย
ครับ อืม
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 แถมวันนี้เชฟแบบ rare item ใส่เนื้อให้เราด้วย
อ่า
ยิ่งแบบชุบแป้งทอดแล้วกินคู่กันนะมันได้ feel แบบทั้งนุ่มๆของมะเขือเทศและกรอบของแป้งที่เคลือบจากเนื้อ
อืม อื
อ่า
แล้วก็รสชาติเนื้อก็เข้ากันกับมะเขือเทศตอนแรกอะแพรไม่คิดว่ามันจะไปด้วยกันได้ค่ะเชฟเนื้อคิดว่าแบบมันน่าจะเหมาะกับซีฟู้ดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ม อืมครับ
อ่
อืม
ซึ่งอันนี้คือแบบสุดยอดมากค่ะ
า อ่า
คือเราพอเห็นเชฟทำเนี่ยคือมันดูง่ายมาก ทุกคนสามารถทำตามได้ถ้าคนแบบ lover มะเขือเทศแบบ
อืม
อ่าใช่แต่ละขั้นตอน
แพรเนาะ
อืม
ไม่ได้ยากนะอ่า
ไม่ได้ยากเลยค่ะ
อ่า
อร่อย
อ่า
รับประกันว่าลองทำดูนะคะ ตรงตามโจทย์ อยากบอกว่าสุดยอดตามฝันตามที่จินตนาการไปเลยค่ะเชฟ
โอ้โหต้องปรบมือให้เลยนะครับกับเมนูพิชิตฝันของน้องแพรวันนี้แหม
อยากจะบอกว่าถ้าคนแบบทานคลีนหรือว่าทานมังอย่างเงี้ยค่ะ
ไป ครับ
เราก็แค่ไม่ใส่เนื้อ
อือฮึ
มันก็คือคลีนทานได้เลยคือแปลว่ามันได้สุขภาพด้วยแล้วก็
อือฮึ ครับ
ทานมังก็ทานได้ด้วยค่ะ
อือฮ
โอ้โหเห็นมุมมองหลากหลายเลยนะสำหรับเมนูนี้ที่เราจะพลิกแพลงไปได้เยอะนะ
ึ ครับ
ใช่
จากผู้เชี่ยวชาญมะเขือเทศ
ครับ
นะ
<laughs> ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเมนูพิชิตฝันของน้องแพรได้เป็นอย่างดีเลยจริงๆต้องขอขอบคุณน้องแพรมากนะครับที่วันนี้
ใช่เลย ค่ะ
story ของน้องแพร
ค่ะ
มาทำให้เรื่องราวของเราเป็นเมนูจานเดียวในโลกเกิดขึ้นบนเวทีของ
ค่ะ
The Big Kitchen
ค่ะ
และขอบคุณเชฟเอียนด้วยนะครับที่
โอ้ขอบคุณพี่แซ
ขอบคุณเชฟเอียนค่
รังสรรค์ออกมา
คครับขอบคุณแพรครับ
ะ
ครับ ให้แขกรับเชิญของเราประทับใจมาก ไม่ต้องกลับบ้านแล้วใช่ไหม
สุดยอด อันนี้ห่อกลับบ้านค่ะ
อ๋อจะขอกลับบ้านแล้ว
<laughs>
เอาละครับเชฟเอียนครับเมนูตรงหน้านี้เราจะดูกันอีกยังไงกันดีครับ
ครับผม ก็เข้าไปที่ Facebook Fanpage ของ The Big Kitchen นะครับเราก็จะมีส่วนผสมและขั้นตอนการทำนะครับถ้าสมมุติ เห็นเรากำลัง action กันอยู่เลยนะครับกำลังทำกัน กับข้าวกันอยู่3คนนี่พี่แซคครับ
ครับก็ดูย้อนหลังได้ทันทีนะครับใน YouTube Channel ช่องสถานีรักโลกทันทีที่จบรายการก็มีให้ชมทันทีครับ เอาละครับก่อนจะจากกันไปนะครับวันนี้ผมมีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากครับ
กลับมาอีกครั้งกับโครงการ CSR ช่วยผู้ประสบภัยหนาวปลายปี 65 บริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ร่วมกับบริษัทตราแม่ครัวจำกัด ได้สานต่อกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ในกิจกรรมอิ่มท้องอุ่นใจ 360 องศาจากใจตราแม่ครัว ตอนต้านภัยหนาวครั้งที่ 4 ณ ภูชีฟ้า ตำบลตับเต่า อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ระหว่างวันที่ 16-18 ธันวาคม 2565 ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมค้นหาผู้โชคดีจิตอาสา 20 ท่าน ร่วมเดินทางไปกับพี่แซ็คทีวี 360 องศา และดารานักแสดงมากมาย เพื่อมอบผ้าห่ม 1,000 ผืน ให้แก่ชาวบ้านผู้ประสบภัยหนาว นอกจากนี้ก็เตรียมสนุกมันไปกับกิจกรรมช่วยเหลือชุมชน และสัมผัสวิถีชาวเหนือแบบ exclusive ผู้ที่สนใจสามารถดูกติกาและสมัครได้ที่ Facebook Fanpage สถานีรักโลก ตั้งแต่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน 2565
อืม
แล้วครับเราจะมาตามมาต่อนะครับว่าในวันเสาร์หน้า 9 โมงครึ่งทาง Workpoint ช่อง 23 แห่งนี้ ดารารับเชิญท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงนี้ และเขาหรือเธอจะมีเมนูพิชิตฝันอะไร ให้เชฟเอียนได้รังสรรค์ครับ วันนี้เรา 3 คนขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอน้องแพร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต่อเลยลุยเลย
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด
ใครที่ดูเมนูของแพรจบแล้ว และอยากดูเมนูอื่น ฝาก Subscribe และกดติดตามที่ช่องสถานีรักโลกนะคะ